สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNK Channel นะคะวันนี้เราก็มีนี่ มีแค่แสงะด้วยคลิปนี้แสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับก่อสร้างแน่ๆทุกคน อ่ะก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNKChannel แล้วก็ กดติดตามให้กับช่องแค่แสงะด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูนะคะว่าวันนี้เขามาเนี่ยคือเขาจะทำอะไรให้พี่นุ้ยนะคะ แค่แงะวันนี้มาเพื่อ จุดประสงค์จุดประสงค์เลยแบบเน้นๆเลยมาทำอะไร
ฮะ ก็มาทำบ่อปลาไง
นี่นะคะมาทำบ่อปลาให้พี่นุ้ยนะคะ
แน่
อันนี้คืออะไร
วงสปริงบอร์ดเก่า
แล้วทำไมมันถึงเป็นวงสปริงบอร์ดเก่า
ก็มันไม่ได้ใช้ไงสปริงบอร์ดมันขาดไงแล้วก็ต้องเอามา
อ๋อ
ทำงานแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไปเล่นงานไม่ได้นะครับก็เลย
ใช่ผ้ามันขาดแล้วก็เหลือเป็นวงแบบนี้ไง
ใช่ก็เหลือเอาโครงมาแล้วก็สั่งตัดผ้ามา
นี่ฮะสั่งตัด
สามพันห้า
สามพันห้า
ใช่
และเรายังไม่ได้แกะดูเลยด้วยแล้วมันแบบว่า เราสั่งมานานแล้วว่างั้นเถอะนะอยากได้อะไรขึ้นหมดแล้วนะไม่รู้ว่า หนูมันจะไปทำรังในนี้หรือเปล่า
อะไรนะ
หนูมันจะไปทำรังในนี้หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีเหรอ นะคะเดี๋ยวตอนนี้พี่นุ้ยนะคะจะให้แคสแงะนะทำการประกอบให้หมดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เขาจะประกอบคนเดียวพี่นุ้ยจะให้เขาประกอบคนเดียวเลยไม่ช่วยเลย นะคะจะมาดูว่าเขาจะประกอบเขาจะทำได้หรือเปล่านะคะ
ทำได้ดิทำไมทำไม่ได้
ตอนนี้นะคะลมมาแล้วนะคะน้องตอนนี้พี่นุ้ยนะคะกับแคสแงะกำลังจะประกอบอยู่นะคะขอเวลาประกอบแป๊บเดียวไม่ต้องมาช่วยแล้ว ตอนนี้นะคะเราต้องใช้เชือกนะมาทำการ พันนะคะตรงขอบมานะคะทุกคน
ผิดแผน
ผิดแผนใช่ไหม
ใช่ นึกว่าเขาใส่
เกิดอุบัติเหตุ
นึกว่าเขาใส่ขอบมาให้
อ๋อนึกว่าเขาใส่ขอบมาให้นะคะที่แท้
นั่นนะ
เขาทำร้อยเป็นเจาะตาไก่ให้เรามาพันกับขอบเอง
งานเพิ่มเลย งานเพิ่มแต่เพิ่มไม่เยอะ
นู่นนะคะขอบนู้นมันจะเป็นที่เอียงนะเราต้องเอาทรายคุยทรายนะมา มาใส่นะเพื่อให้มันพื้นพื้นมันเสมอกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะพี่นุ้ยนะคะกับแคสแงะนะก็ประกอบเป็นวงบ่อเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เหลือแต่ขั้นตอนนะคะในการเอาน้ำใส่นะคะ แล้วก็เอาปลามาใส่นะคะ แต่ก็อย่าลืมนะ ต้องติดตาม อี พี หน้านะคะ ติดตามชมดูแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ว่าพี่นุ้ยจะเอาน้ำใส่แล้วก็จะเอาปลาอะไรนะคะ มาเลี้ยงในนี้นะคะ ทุกคนก็ยังไงนะคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNKChannel แล้วก็นู่นนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามให้กับช่องแคสแงะด้วย แล้วก็ครัวพี่หนูด้วยนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย